สบายดีเนาะมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายกะพบกับบ่าวอันบ้านนอกคือเก่าเนาะกะสิมา กะสิฮู้หมดแล้วเนาะอันแม่นหยังในมือนี่เนาะ
แม่นหยัง
เฮาสิมากินมาม่าเนาะมาม่าแบบมาม่าเขาฮ้องมาม่าหยังมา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 ม่าเวียดนาม
มาเวียดนาม
เออมาม่าเวียดนาม
ให้เบิ่งดู โอ้
มีแต่แบบมีแต่เพื่อนข้อยผู้เดียวมีสองห่อส่ำนี้
อืม
เพราะว่าสั่งมาจากต่างประเทศ
บ่
ต่างประเทศเวียดนาม
อืม
นี่เขาเอามาประกอบที่เวียดนามได้นี่นะ
ซื้อแพงบ่ห่อตัวนี้
ซื้อมาถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณห่อละห้าร้อยบาท
อืม
บ่แพงบ่แพง ถ้าเป็นเงินลาวก็ประมาณแสนห้าประมาณนี้
อะไรบ้าง
ประหยัดงบแน่ช่วงนี้
อืม อืม
สองสามมื้อหลังนะแบบหมดหลาย สร้างเฮือนไว้เท่าไหร่หลังเฮาก็เฮาก็สิมากินแบบแห้งเฮาต้มเนาะเฮาก็สิมากินแบบแห้งก็สิกินให้เบิ่งสิบ่มีผัก แล้วก็เอ้าสิไปต้มให้กินเลยอ่ะไปกันเลย ลวกพอหมาดๆแต่บ่ต้องลวก
ประมาณน่ะ
มาประมาณแบบยุบหน่อยหนึ่งละพอเพราะว่ายวกเปื่อยหลายมันสิบ่แซ่บนะน้ำร้อนๆอยู่บ่เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าอ้อหลายใช่ปะอู้ <laughs> เอาหลังจากลวกเส้นเสร็จแล้วเนาะเราก็สิมาใส่เครื่องปรุงมันกันเลยครัวเราสิใส่ให้เบิ่งที่เรากินเผ็ดๆเอ้าใส่เลยเนาะนี่ใส่ไปเลย
วัด
อ่าว้าวแอบไปเลียวเห็นแล้วก็บ่จักนี่ข้างๆนี่เราก็กินแบบเบาๆไปก่อน ที่ค่อยกินบ่มีผักนี่ก็ญ้อนข้อยบ่กินผักเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็สิเป็นหยัง
เป็นอันนี้เป็นน้ำมันมันเนาะแบบคือแบบคือประมาณแบบพริกเจียวนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ
อืม อือหือ
เอ้าขนาดน้ำมันยังแซ่บกินข้าวกับน้ำมันมาม่านี่เป็นหยังก็สิบ่มีเครื่องปรุงหยังหลายมื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้แหละมากับมัน อันนี้ก็ข้าวข้าวเช้าเราได้นี่นะหากะตื่นนอนมาแม่ไปเกี่ยวข้าวนาแซงเดี๋ยวสิว่างๆสิไปถ่ายบรรยากาศเกี่ยวข้าวนาแซงให้เบิ่งแล้วก็เราสิก็คารนกันเลยเนาะอืม อืม มันก็สิสีสันมันก็สิบ่น่ากินปานใดก็กิน
มีหยังก็ชมก็หอมอะ ท่านผู้ชมหอม
อืมชิชิมมาก่อน
ตามด้วย ฮะ
ชิมมาก่อนมันจะเป็นนัวๆนะเราใส่อิโนโมโตะไปเต็มถ้วยนั่นเนาะเราก็สิมากินกันเลยเนาะเราก็
ตัวเนาะ
นะเขาสิเขาสิกินกันเลยเด้อกินแล้วอืมรสชาติมันก็สิแบบเค็มๆหน่อยจักหน่อยก็แซ่บหลายก็โอ้แซ่บ
อื้อหือ
อืมข้าวนำ
ข้าวเหนียวเย็นๆ
ข้าวนี่ก็ต้นมันสูงส่ำมะพร้าวเลยนะข้าวข้อย
บ่ บ่
สูงส่ำต้นมะพร้าวนี่
โอ้ผลึกเนาะ
กว่าสิไปเกี่ยวได้นี่ใช้เครนขึ้นไปเกี่ยวเอา
อืม
ครับอืมตักกินเลยคำนี้นี่เด้อยำเลยอืม
อืมอันนี้คือเทคนิคเนาะ
อืมนี่เทคนิคก่อนแต่แนะแนะนำลูกหลานเด้อลูกๆหลานๆกินใส่น้ำดีกว่ามันจั่งอิ่มแต่สดน้ำอันนี้อันนี้ค่อยซื้อมาซื้อมาหลายซื้อมาสามห่อสองห่อแล้วก็ราคามันแพงเช้าๆขนาดขนาดโบงอะนะยังราคาแพงกว่ามาม่าเลย
ซ่อม
เออซ่อมซ่อม
<laughs>
นี่โบง
อืม
โบงนี่เป็นโบงเงินแท้นี่
อืม
หลอมจากโรงงานอยู่ญี่ปุ่น
อืม
ซื้อมา
ราคาประมาณ
ประมาณถ้าเปรียบเป็นเงินไทยก็ยี่สิบบาท
<laughs> ห้าสิบพันห้าหมื่น อื้อหือเกี๊ยวงอน อ่ะคำโตโต
เอาได้พี่น้องนะมาชิมเบิ่งครับวิธีการกิน
คำโตโต
ถ้าจะให้กินแซ่บๆต้องเนี่ยต้องแบบแลกลิ้นออกมาเอาข้อยกะอิ่มแล้วเนาะกินคำนี้สุดท้ายคำสุดท้ายอิ่มแล้วอันนี้ก็เก็บไว้กินประมาณเก็บไว้กินเดือนสิบสอง
อืม
นี่ยามแลง
อืม
เก็บไว้
อืม
เข้าเย็นปิดไว้กะเอาบ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็กินมาม่าเฮ็ดคลิปกินมาม่าพออยากเข้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องช่องข้อยหน่อยเด้อช่องบ่ดังนี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็กดถูกใจให้ข้อยแหน่กับช่องบ่าวอันบ้านนอกขอลาพระจากส่ำนี้แหละบาย